องทุกท่าน ขอบคุณครับ มัดแน่นๆเลยแม่ ครับก็ขอขอบคุณสำหรับกำลังใจนะครับมาอีสานทีไรก็จะได้ผ้าขาวม้ากลับไปทุกครั้งเลยจริงๆต้องบอกว่า เอ่อถ้าไม่ได้กำลังใจจากทุกท่านนะครับเมื่อกี้เดินตลาดก็มีคนเอาน้ำเอาขนมมาให้ถ้าไม่ได้กำลังใจจากทุกท่านคงจะยืนหยัดมาถึงวันนี้ไม่ได้ก่อนอื่นดังนั้นก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณกำลังใจจากทุกคนเลยนะครับที่มอบให้กับพวกเราครับ เดือนนี้เดือนพฤศจิกายนปีสองห้าหกเจ็ดนะครับ พรรคอนาคตใหม่ ก่อตัวมาเป็นพรรคขึ้น เดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถ้านับเป็นการเดินทาง ปีนี้ก็เข้าสู่ปีที่เจ็ดแล้ว เจ็ดปีที่ผ่านมาผ่านอะไรมาเยอะครับเจ็ดปีที่ผ่านมาถูกยุบพรรคไปสองครั้ง แกนนำพรรคถูกตัดสิทธิ์ไปแล้วยี่สิบกว่าคน นะครับแต่ในการเดินทาง เจ็ดปีที่ผ่านมาทุกท่านครับ อย่างน้อยหนึ่งอย่างที่เราไม่ได้เปลี่ยนไป ก็คืออุดมการณ์ของพวกเรา ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ หกปีที่ผ่านมาครับ สิ่งหนึ่งที่ไม่เปลี่ยนคืออุดมการณ์ของพวกเรา ซึ่งมันแสดงออกผ่านสัญลักษณ์ของพรรค พรรคอนาคตใหม่ พรรคก้าวไกลและพรรคประชาชนมีสัญลักษณ์เป็นสามเหลี่ยมหัวกลับเหมือนกัน ทำไม สัญลักษณ์ของพรรค เป็นอย่างนั้น นั่นสัญลักษณ์ของพรรคพ่อแม่พี่น้องครับมันแสดงถึงสังคมที่เราอยากสร้าง มันแสดงถึงสังคมที่เราปรารถนา เวลาเรานึกถึงสังคมทั่วไปเนี่ยโครงสร้างสังคมที่เรานึกถึงจะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ ใช่ไหมครับมีผู้ปกครองอยู่ข้างบนมีผู้อำนาจอยู่ข้างบนมีผู้ถูกปกครองมีประชาชนส่วนใหญ่อยู่ข้างล่าง แล้วเราก็เห็น ผู้มีอำนาจร่ำรวยแล้วเสวยสุขอยู่ข้างบน ส่วนประชาชนที่เป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศ ถูกทอดทิ้ง ถูกปล่อยให้ต่อสู้กับโชคชะตาตามยถากรรม เราบอกว่าไม่ใช่ สิ่งที่เราต้องการเห็นสังคมไทยที่เราอยากให้เป็น คือคนที่มีอำนาจต้องรับใช้ประชาชน คนที่มีอำนาจผู้ปกครองต้องอยู่ข้างล่าง แล้วดูแลแล้วใช้อำนาจนั้นเพื่อประชาชนที่เป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศ นั่นคือสัญลักษณ์ นั่นคืออุดมการณ์ของพวกเรา นั่นคือสังคมไทยที่เราอยากสร้าง และนั่นคือสิ่งที่ไม่เปลี่ยนไปเลยตลอดการทำงาน หก ปีที่ผ่านมาของพวกเราครับ ทุกท่านครับพูดอย่างนี้แล้วเราก็ต้องบอกว่า ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้จะเป็นอีกหนึ่งโอกาส ให้ทุกท่านเลือกตัวแทนของท่าน ไปใช้อำนาจแทนท่าน ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ไม่ได้เลือกตัวแทนไปทำงานที่กรุงเทพในสภาผู้แทนราษฎร แต่เลือกตัวแทนมาทำงานที่นี่เองที่จังหวัดอุดรธานีจังหวัดของท่านเอง เลือกตัวแทนมาใช้อำนาจของท่านเป็นนายกอุดรธานี เป็นนายกอบจอุดรธานี ท่านจะได้ใช้สิทธิ์ความเป็นพลเมืองของท่านอีกครั้ง ในการเลือกผู้นำจังหวัดของตัวเอง และอย่างที่เพื่อนของผมได้ปราศัยมาก่อนหน้าผมหลายคน ถ้าพูดเป็นเม็ดเม็ดเงิน ผู้นำที่ท่านจะเลือกในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ครับ จะมาบริหารเงินจากภาษีของทุกท่านนี่แหละครับ ปีละ หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท หนึ่งสมัย สี่ ปี สี่พันแปดร้อย ล้านบาทครับ เยอะไหมครับ สี่พันแปดร้อย ล้านบาท และใครจะได้มาบริหารเงินจำนวนนี้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจลงคะแนนของทุกท่านในอีกสามอาทิตย์ข้างหน้า พวกเราเสนออย่างนี้ครับ สิ่งที่ผมอยากให้เกิดขึ้นเป็นอย่างนี้ครับ ผมไม่อยากให้ทุกท่านมาฟังการปราศัยของผู้สมัครเบอร์หนึ่งอย่างเดียว ผมอยากให้ทุกท่านไปฟังการปราศัยของผู้สมัครทุกเบอร์เลย และถามเขาว่าคุณจะใช้เงิน หนึ่งพันสองร้อย ล้านนี้ยังไง ต่อปี สี่ ปี สี่พันแปดร้อย ล้าน คุณจะใช้เงินยังไง เพราะคนที่ท่านเลือกไปเป็นนายกจะต้องเป็นคนจัดทำงบประมาณ ผู้สมัครของเราพี่คณิสรพูดชัด จะเอางบประมาณไปลงทุนในระบบน้ำทำให้อุดรธานีทั้งจังหวัดเป็นจังหวัดแรกที่นอกเหนือจากกรุงเทพมหานครที่ประชาชนเปิดน้ำก๊อกเมื่อไหร่น้ำก็ใสสะอาดแล้วไหลแรงทั้งปี คณิตสรจะเอาเงินไปทำโรงเรียน ยกระดับการศึกษาของโรงเรียนในสังกัดอบจ.อุดรธานี สิบสอง โรงให้เป็นโรงเรียนที่มีมาตรฐานระดับประเทศ เพื่อให้ลูกหลานคนอุดรเข้าถึงการศึกษาที่ดีในจังหวัดของตัวเอง เพื่อให้พวกเขาเมื่อเรียนจบต้องไปเริ่มต้นชีวิตแล้ว เริ่มต้นชีวิตด้วยความรู้ทักษะเท่าเทียมกับคนที่ได้ร่ำเรียนในโรงเรียนดีๆ คณิตสรจะเอาเงินไปพัฒนาระบบขนส่งสาธารณะ ให้ตลาดโรงแรมที่พักสถานที่ท่องเที่ยว สนามบินสถานีรถไฟสถานีบขส ตลอดจนอำเภอต่างๆเชื่อมโยงเข้าหากันเพื่อเปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนมีทางเลือกในการเดินทางไม่ต้องอาศัยแต่รถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ส่วนตัว คณิตสรจะเอาเงินไปพัฒนาระบบสาธารณสุขจะส่งเสริมผลักดันให้มีการถ่ายโอนโรงพยาบาลสุขภาพชุมชนจากกระทรวงสาธารณสุขกลับมาอยู่ในการดูแลของอบจ.เพื่อให้พี่น้องประชาชนเข้าถึงโรงพยาบาลที่ดีใกล้บ้านจะเอาเงินไปลงทุนในอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือการแพทย์ที่ทันสมัยจัดให้มีแพทย์ให้มีพยาบาลในโรงพยาบาลตำบล คนจะได้ไม่ต้องเดินทางลดความแออัดในโรงพยาบาลศูนย์ นี่คือสิ่งที่คณิตสรจะทำนี่คือสิ่งที่พวกเราจะทำพ่อแม่พี่น้องครับไม่ใช่แค่นี้หลายคนบอกว่าแล้วจะทำยังไงให้เศรษฐกิจคึกคักเราอยากจะส่งเสริมการท่องเที่ยวครับเราอยากจะโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยว ที่มีชื่อเสียงในจังหวัดของเราอีกเยอะแยะไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นคำชะโนดที่ทิศตะวันออกเฉียงเหนือที่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือมีวัดอะไรครับวัดป่าภูก้อนชื่อเสียงโด่งดังมากที่ทิศตะวันตกเฉียงใต้มีอะไรครับมีภูฝอยลมสถานที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติที่มีชื่อเสียงโด่งดังทิศตะวันออกเฉียงใต้มีอะไรครับมีทะเลบัวแดงโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเหล่านี้ให้คนไทยให้คนต่างประเทศเดินทางมาจับจ่ายใช้สอยในอุดรธานีเพื่อให้เศรษฐกิจคึกคักเพื่อให้การค้าการขายมีอนาคต นี่คือสิ่งที่พวกเราจะทำครับ ทุกท่านครับเราเชื่อเป็นอย่างยิ่งตั้งแต่สมัยเป็นอนาคตใหม่ ว่าจะทำให้ประเทศไทยดีกว่านี้ได้ ทำที่การเมืองระดับชาติอย่างเดียวไม่ได้ การเมืองท้องถิ่นต้องดีด้วยเพราะอะไรเพราะบริการหลายอย่างไม่ได้อยู่ในการดูแลของรัฐบาลไม่ได้อยู่ในการดูแลของส่วนกลางถูกถ่ายโอนอำนาจมาให้ท้องถิ่นเป็นคนดูแลเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นถ้าจะยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องคนไทยได้จำเป็นอย่างยิ่งที่การเมืองระดับชาติและการเมืองระดับท้องถิ่นต้องดีพร้อมๆกัน นั่นคือเหตุผลว่าทำไมตั้งแต่อนาคตใหม่เราจึงเป็นพรรคการเมืองแรกที่ทำการเมืองทั้งระดับชาติและระดับท้องถิ่น เพราะเราเชื่ออย่างนั้นเพราะเราเชื่อว่าการเมืองระดับชาติดีอย่างเดียวก็ไม่ได้ การเมืองท้องถิ่นดีอย่างเดียวก็ไม่ได้ต้องทำให้การเมืองระดับชาติดีและการเมืองท้องถิ่นดี คนไทยถึงจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่านี้ได้ โอกาสอยู่ในมือของทุกท่านในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ผมเชิญทุกท่านมาลองวาดฝันด้วยกัน พวกเรา คณะก้าวหน้าและพรรคก้าวไกลรวมถึงพรรคประชาชน ทำงานการเมืองระดับชาติเป็นพรรคการเมืองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยมีสสมากที่สุดคุ้นเคยกับการทำการเมืองในระดับชาติในสภาผู้แทนราษฎร การเมืองระดับท้องถิ่นพื้นฐานครับคณะก้าวหน้าร่วมให้คำปรึกษาและบริหารงานร่วมกับ หกสิบ อบต.และเทศบาลทั่วประเทศเรามีประสบการณ์ ที่ พรรคประชาชนและคณะก้าวหน้ายังไม่มีประสบการณ์ก็คือการทำงานในระดับอบจ.และถ้าเราทำได้ที่นี่จะเป็นตัวอย่างเราต้องการตั้งใจทำให้อุดรธานีเป็นตัวอย่าง เรากล้าคิดกล้าฝันกล้าทะเยอทะยานไหมครับ ว่าจังหวัดอุดรธานีทั้งจังหวัดน้ำประปาต้องใส ไหลแรง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็นจังหวัดแรกของประเทศไทย เรากล้าทะเยอทะยานไหมครับโรงเรียนของจังหวัดเราจะต้องเป็นโรงเรียนอันดับหนึ่งของประเทศ เรากล้าทะเยอทะยานไหมครับว่าที่นี่ที่จังหวัดของเราจะมีรถเมล์ที่ดีใช้เป็นรถเมล์ที่มีระบบ ตรงเวลาสะอาดประชาชนเข้าถึงได้ที่ดีกว่ากรุงเทพ เรากล้าฝันไหมครับ ที่จะให้ระบบสาธารณสุขของเรา เป็นระบบที่มีประสิทธิภาพดูแลผู้ป่วยดูแลคนที่เป็นโรคหัวใจคนที่เป็นโรคความดันคนที่เป็นโรคเบาหวานผู้สูงอายุของเราได้มีประสิทธิภาพที่สุด เรากล้าฝันอย่างนั้นไหม ผมเชิญชวนทุกท่าน ให้กล้าคิดกล้าฝันแล้วทะเยอทะยานด้วยกัน ผมเชิญชวนทุกท่านมาทำให้อุดรธานีเป็นตัวอย่างของการพัฒนาจังหวัดในประเทศไทยด้วยกัน ด้วยบัตรเลือกตั้งของท่านด้วยบัตรเลือกตั้งของท่านด้วยวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้เราทำได้ ขอความร่วมมือขอเป็นปากเป็นเสียงให้พวกเราหน่อยครับเหลืออีกเพียงสามอาทิตย์เหลืออีกเพียงยี่สิบเอ็ดวัน วันนี้คุณเท้ง ณัฐพงศ์คุณติ่งสลายุทธรวมถึงผมมาช่วยพี่คณิสรหาเสียง ทุกท่านครับสามคนเดินทางไป สี่ห้า เวทีตั้งแต่เช้าถึงเย็นไม่ได้พัก แต่ก็ยังไม่ครอบคลุมครับยังเจอผู้มีสิทธิ์ออกเสียงได้ไม่ครบ ออกแรงให้ผมหน่อยในสามสัปดาห์ที่เหลือถ้าทุกท่านเชื่อเหมือนกับผมว่าคนไทยมีศักยภาพมากกว่านี้ถ้าท่านเชื่อเหมือนผมว่าประเทศไทยไปไกลกว่านี้ได้ถ้าท่านเชื่อเหมือนผมว่าเราสามารถส่งต่อสังคมที่ดีกว่านี้ให้กับคนรุ่นต่อไปได้ เป็นปากเป็นเสียงในสามสัปดาห์ที่เหลือให้ผมหน่อย บอก ญาติมิตรให้หน่อยบอกเพื่อนร่วมงานให้หน่อยบอกคนในชุมชนให้หน่อยว่าพวกเรามีความฝันว่าพวกเรามีความมุ่งมั่นอย่างไรว่าพวกเรามีนโยบายอย่างไรว่าพวกเราจริงจังต่ออนาคตของคนรุ่นต่อไปมากเท่าไหน บอกพวกเขาให้ผมหน่อย และเพื่อตอบแทนค่าแรงที่ทุกท่านเป็นปากเป็นเสียงให้กับเรา ไม่มี ผลตอบแทนที่เป็นอามิสสินจ้างครับ มีแต่คำสัญญา ว่าถ้าเข้าไปมีอำนาจแล้วจะซื่อตรงต่ออุดมการณ์ จะนอบน้อมต่อประชาชนจะอยู่ข้างใต้ของสามเหลี่ยม และให้ประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งให้ประชาชนผู้ทรงอำนาจสูงสุดของประเทศเป็นเจ้านายเราอยู่ข้างบนของสามเหลี่ยมนี่คือคำสัญญาที่จะมอบให้ อีกสามอาทิตย์ครับ ต้องการทุกแรงทุกพลัง ที่จะมาช่วยกันผลักดันให้เพื่อนร่วมงานของผมพี่คณิสรเป็นนายกอุดรธานีให้ได้ทุกท่านครับ ผมเชื่อมั่นในตัวคณิสรผมร่วมงานกับเขามาเป็นเวลาน่าจะสักสองปีนะครับได้ถึงสองปีเชื่อมั่นในความเป็นผู้นำเชื่อมั่นในการตัดสินใจ เชื่อมั่นในการทำงานความรู้ความสามารถของเขาถึงพร้อมมาเป็นผู้ช่วยหาเสียงให้ ฝากทุกท่านขอแรงทุกท่านสนับสนุนพี่คณิสรใช้สามสัปดาห์ที่เหลือ ช่วยกันรณรงค์ให้ประชาชนอย่าเพิ่งหมดหวังอย่าเพิ่งหมดกำลังใจ ให้ประชาชนลองให้โอกาสพวกเราดูและนี่คือข้อดีของประชาธิปไตยครับ